นับสนุนโดยห้รงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุปแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานัวนัวห้องงานกันตองและรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเงิว power เบิ่งความนินยมของคนเล่าที่ามาใส่บริการหรือว่ามาซื้อเครื่องอยู่ทีซ7เวนอีเวนไลน์เบิ่งรถจอดเงย้าเหยียดกันอยู่นี่ อันเท่ามานี่กับพอว่าจะมาเอาบรรยากาศให้เบิ้งจล็กเกล็กน้อยนะครับส้มว่ากำลังสื่อของคนของคนเล่ามันกับโบเมนว่ากำลังสื่อบอมี่กำลังสื่อเทามันมีมนแต่คือวา่าคนเทากับเป็นบางกลุ่มหนึ่ว่า,วา,วา,าเพื่อนเออเพื่อนไล่ไปเห็นบ่อ มาเปิดนวดเอาจะเป็นลอยสาขาซองหอยซาขาเลยบาต้องญาติมาชิบว่มีเสือคนมาหลายเออเนี่าบัวส้มเดี๋ยวเบิกน้ำกันบริษัทซีพีอเล้าจำกัดสาขาทําอิดนี่ท่าบัวส้มสาขาตัวนี้งในเมียน่าอยู่ที่แถวเส้นทางจะไปทางสนามบินเนะแถววัดเตยแถววัดเตยบนใกล้ๆทางใหญ่เลยสบายสะดวกสบายเรื่องทางกาง่าย บอลเหยียดากเลยซะแต่ว่า,อาบอลจอดรถนี่ก็ตามถนนทางไปนี่และเนีเหยียดไปหอดปุ่นบอลจอดรถนี่โมเมนง่ายครับผู้ส้ม้ลยทั้งสองขางเออนี่แหละคือว่าเป็นการตัดสินใจนะมันไปมาตัดสินใจมาลงทุนยุ่าโมเมนต์บอลบอลตัดสินใจบที่ตัดสินใจถึกโดยเฉพาะเป็นแบรนด์ดังๆนี่ที่คือเซเว่นเจสีมายัสิย่านว่าเออเงื่อนกีบออนคาแล้ว สิบัวคล้ายเครื่องกันนะเบิ่งแม่นี่เขาบอกท่นานที่เขาไปในซื้อนี่บอกให้ฟังอยู่นอกก่อน <c oughs> คนหลายได้ยินข่าวแว่วๆว่าข้าเจา้กากำลังจะเปิดอีกหนึ่งสาขาอ,อยู่เวียงจันทร์เท่านี่แหละแต่ว่าอยู่บอนได้นั่นเขากะสีไปอัเปเดตให้เบิ่งกเต็มนะมันคุ้นเนี่ยครับผบิรสมเบิ่งนนำการตัวจริงบูว่าเขาไปทา้งในข้าเจ้าสีให้ ถ่ายวิดีโอบอเพราะว่าเขาเห็นป่ายอยู่ในนี้เนาะเป็นป่ายเป็นหามนั้นมีมีปลายบอกเขาไปเบ่งน้ำกัน่าคาดเปิลไทยใต้เขากลับสีไทยให้เบ่งโอ้บอได้เดี๋ยวเป็นติดหูกล่องใส่ด้เห็นบอกติดหูภาาใส่ได้ห็นเป็นบอกให้เขาไปถ่ายทั้งในเอาเบ่งบรรยากาศอยู่นอกตอนนี้เขาเห็นว่าคนทั้งในเต็มอยู่นี่ นี่นั่นคนเรียนคิวที่จะสื่อ,อจา่ายเงินปอะมานี้งงเล็นหน่อยเอิรนน้ำกันเด้อเอ,าอ้าเอ็นปะล่อถาเช็คปินอเอ้ากาซัมมี่กาถือว่าเป็น เป็นโตท with, uh, ี่ยังยืนได้แล้วว่าเออาบอดดี้ดังๆเป็นแบรนด์มาโลดเป็นไคอย่ามาลงทุนอยู่แล้ว่ะสบายเด้อาหลักฐานคนไลน์ไลน์่าธรรมสมไลน์อีนีนี่เนี่ยพอระยะเทอรเนียเนี่ยเนี่เพราะว่าถ่ายเป็นบอดมี้ชนคนไลน์จ้าวธรรมส้มบรรยากาศอยู่ในห่านภายในห่านเซเว่นคือกันเป๊ะ แบบเปรียวกันเลยคือกันกับอยู่ฝั่งไทยแบบเปรียวกันโมมี่ยังลืนเสียดายแต่ว่าเป็นหามบัวหายไทยฮูบเหลือเก่าไทยวีดีโ,ดโออยู่ภายในสนั่นเท่ากับภาษาหมาไทยได้ครับอาจได้เห็นบริกบหน่อยแป๊บๆได้นี่พ่อให้เป็นแบบว่าบรรยากาศได้นี่แต่ว่าเท่ากับโบรราาเลยอาจะเป็นตังไทยใส่เอาแต่ว่ามันก่าบัคขัดบนเนื้อให้นอกปัญหาเพราะตัวไทยขนาดด้วยรวมแล้วนี่ก็บคือว่า เป็นยังที่ขาเจ้าตัดสินใจถือได้ขาเจ้ามาลงทุนอยู่เล่าตัดสินใจถืไอไล่สน,นันเป็นไปธุรกิดว่าโอ้ยมาเนิ่นเน่ธุรกิจลําเนิ่นอ,อยู่เล่าเป็นจะใส่เจ็ดซี่นะกาบโเคยเห็นเนาะแหละกาบโาไปซื้อแต่าคว,วันเป็นจริงแต่แท้นี่เขามาเห็ดก็คืคเห็นนี่ขยาย่อยสาขาขวดเต็มน,นะหย่อนยังหย่อนว่ามันเป็นซื้อเสียงที่ดังอยู่แล้วนอนเป็นแบรนด์อยู่แล้วเลยก็สินค้าก็สินค้าดีแล้วก็ ทุกอย่างคือว่าเป็นการบริการแบบดีประสานศสนสนันคนลราเขาขาับมักเนาะผ,ผู้เขามีเงินสื่อเขากับสื่อได้สบายมันก็เป็นกลุ่มคนอยู่ประเทศใดคือกันเบิดมันเป็นบางกลุ่มคนทันประสมอ,ะอันนี้ก็นำมาฝามาตอนม่อควรยืนทาชิก ที่ว่าเป็นราคาออที่เขาซื้อราคากับซูซีกันแลกับอยู่นอกเนาะก็ได้พายใจบอบอเบาๆได้นี่ซื้อบาเบาๆได้ขอบใจที่ทานเขามาหาบสม้มอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินโดยการกด subscribe